ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันนะคะ เลขความฝันของแม่สารคามนะคะ แม่สารคามฝันหน่อยๆฝันบ่หลายนะคะ ตัวเลขบางครั้งก็มีเขามีรุดก็อย่าว่ากันนะคะนนทิยาก็เป็นสะพานบุญให้ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะ แต่สำหรับงวดที่ผ่านมาแนวทางของแม่สารคามฝันว่ายายเฒ่ายายทวดมาบอกให้ซื้ออายุรู้สึกว่าจะเป็น106นะคะบ่มาแต่เลขหนึ่งนะคะ สำหรับงวดนี้ฝันว่าผีหน้ามาบอกเลขผีหน้าตนนี้เคยมาบอกเคยถูกสองโตนะคะ เพิ่นมาบอกเลขสองโตสองคู่เพิ่นบอกว่าถ้าถูกนะคะถ้าถูก ขอเสื้อกันหนาวนะคะหนานี่เป็นหนาหนาวเพิ่นอยู่หน้าเพิ่นหนาวนะคะ อยากได้เสื้อกันหนาวเลขที่มาบอกเป็นเลขสองตัวสองคู่จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ
ไม่ ไอ้ที่ติตั้งก็ตั้งเนาะหู คือเอาแต่ใจหู
ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ได้แนวทางมาแล้วจ้าฝันแล้วจ้า
ว่านี้หมู่ว่านนี้แม่โต้นนทิยาขับรถอยู่ก็เลยบ่ได้ตั้งกลับมาก็ไปหายายยายล้ม
วันพระจ้า จ้า อ๋อค่ะ
<laughs> ยายบ่สบายพ่อใหญ่ก็ ความดันขึ้นสูงก็เลยบ่ได้โทรกลับเลยมันดึกแล้วเกรงใจค่ะแม่
ค่ะ เป็นยังค่ะวันนี้ก็
ตอนนี้แม่หายดียัง
อันมื้ออื่นก็สิขึ้นโรงขึ้นศาลค่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็
เอ้า
เตรียมเอกสารยังไว้แล้วหมดแล้วจ้า
ที่ว่าหายเป็นปกติแล้วแม่นบ่ค่ะตั้งแต่รถพาลง
ค่ะค่ะกับบ่ทันได้ดีปานใดค่ะเพราะว่าอันเข่าขวานี่บวมแล้วก็งอแหมค่ะก็เลยได้ออกจากงานมาได้2
อื ม
เดือนกว่าแล้วค่ะ
โอ้หายไวๆเด้อค่ะแม่ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะอากาศเย็น
สาธุค่ะ ค่ะ ค่ะอันฝันว่าผีหน้ามาบอกเลขสองตัวสองหางแล้วค่ะ
อืม ผีหน้าอันตนเก่าบ่แม่ที่อยู่หน้าแม่ตีนป่าช้าบ่
แม่นแม่นแม่นค่ะที่ว่าอั่นตายตายอยู่หน้าปะผีปราสาทไหมค่ะ
อืม ที่ว่าเพิ่นนอนตายนั่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ที่เพิ่นเคยมาขอเหล้า285มันผีหน้าตนนั่นบ่
แม่นค่ะแม่นค่ะตัวนี้เลยค่ะวันนี้รถก็มาเสียหมองเพิ่นตายไหมค่ะรถเกี่ยวเขาไหมค่ะ
โอ้ <laughs> ว่านไปเกิด อืมผีหน้าตายอยู่หน้าก็เลยตั้งว่าผีหน้าเลยแม่นบ่แม่
ค่ะ แม่นค่ะ
<laughs>
เพิ่นมาบอกเพิ่นนั่นเพิ่นว่ายายเสือเอาในเลขอะเลขมันบ่มีหลายดอกมีสองตัวสองหางเสือเอาแน่
ค่ะ
แต่ว่าอั่นซื้อเสื้อกันหนาวให้เด้อคันออกตัวนี้มาเพิ่นว่าไหมค่ะ
<laughs>
<laughs> ค่ะก็เลยอั่นให้มาอั่นสองหางมีอยู่อั่น24กับ21เด้อค่ะสองหางค่ะ
224กับ
21
21เราอันโตได้เป็นบนโตได้เป็นล่างแม่
อันเพิ่นว่าอั่นให้เสื้อแล้วเพิ่นบ่ได้บอกว่าบนล่างนี่ค่ะให้มีแต่ว่าให้ไปบนให้ไปล่างนำหวังสิแหมค่ะ
อ๋อไปคล้ายๆว่า
ค่ะ
จะบอกว่าไปกลับบนล่างประมาณนี้แม่นบ่คะแม่อ๋อ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ เพิ่นว่าอยากได้เสื้อกันหนาวเลยว่าได้บ่เป็นหยังดอกคันออกมาตัวนี้ซื้อให้สองตัวเลยเอาหนาๆเลยว่าจั่งซี้ค่ะเพิ่นเลยยิ้มค่ะ
อืม หน้าตาเพิ่นก็คือไทเฮาอยู่บ่แม่
แม่นค่ะจ้าเพิ่นหั้งเป็นอันนั่นนะคะเป็นแบบว่า <chuckles>
บ่สู้หน้าเฮา
แม่นค่ะแบบว่าเป็นตาย้านอยู่ค่ะ <chuckles> หน้าเพิ่น
เอา เอาตอนเพิ่นตายเพิ่นนอนตายเฉยๆบ่แม่นบ่แม่
ค่ะ เพิ่นนอนตายอยู่ค่ะแต่หน้าเพิ่นบวมไหมค่ะบวมแบบว่าคืออั่น
มันขึ้นอืด
ขึ้นอืด
เพิ่น แม่นค่ะ
อืม
<chuckles>
น้องนุ่นว่าขึ้นอืดปานน้องนุ่นเคยเห็นผีตัวเป็นๆเด้อค่ะแม่
<chuckles> ค่ะเออน้องนุ่น
นั่งถ่ายคลิปนำกัน
เบิ่งใน
คนสวย
ว่าขึ้นอืดปะนะ
หนังเบิ่งในหนัง
อ๋อดูในหนังดูหนังผีมากอืม
เห็นน้องนุ่นแล้วสวยน่ารักคือแม่เลยค่ะน้องนุ่น
แม่ต้องมาเบิ่ง
<laughs>
ค่ะ
ตัวจริงค่ะตัวจริงก็
พูดนะ
ค่ะเห็นตัวจริงอยู่ในโทรศัพท์แล้วค่ะน่ารักมากเลยค่ะ
น่ารัก แม่ต้องมาเบิ่งตัวจริงอยู่บ้านค่ะ
คือ แอดนนทิยาเลยค่ะ
โอ้ย
สวย ค่ะ
อะแล้วแม่บ่เพิ่นบ่มีเลขสามโตนบ่ค่ะแม่
บ่ค่ะมีแต่สองตัวสองหางแค่นั้นค่ะเพิ่นว่าอั่นซื้อเอาหลายๆโลดคันได้น่ะซื้อเสื้อกันหนาวสองตัวให้เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้แหมค่ะ
อืมเพิ่นอยาก อืมเพิ่นอยากได้เสื้อสองตัว
ค่ะ <chuckles>
เอาเว้าง่ายๆซะเอาเลขมาแลกเสื้อบ่
ค่ะ ค่ะค่ะ <chuckles> ค่ะมีอยู่แค่นั้นแหละค่ะเอาเป็นนั่นม้วนเดียวจบไปเลยค่ะม้วนเดียวจบเลยค่ะ
อ๋อถ้าบ่มีโค้งสุดท้ายก็คือม้วนเดียวจบ
ค่ะ ค่ะเอาม้วนเดียวซะค่ะ
สรุปมา แม่สารคามเป็นเลขฝันนะคะฝันว่าผีหน้ามาบอกผีหน้าตนเก่าตนนี้เคยมาบอกถ้านนทิยาจำว่าผิดงวดนั้นเคยมา
ค่ะ
ขอกินเหล้าน้ำอยากกินเหล้า 285งวดนั้นรู้สึกว่ามันจะออก
28 ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะใช่
28 หรือ 28หรือ 58ตอนนั้น
แม่นค่ะ 28ค่ะ28ค่ะ
อ๋อเพิ่นมาขอกินเหล้า285งวดนั้นสำหรับงวดนี้มาบอกเลขสองคู่ถ้าถูกขอเสื้อกันหนาว
ค่ะ
เลขที่บอกคือ24กับ21เพิ่นบ่บอกว่าเป็นบนหรือล่างเพิ่นบอกให้ไปบนล่าง
ค่ะ ค่ะ
นนทิยาก็เลยเขียนว่าไปกลับบนล่าง
ค่ะ
อ้าวขอบคุณแม่หลาย ๆ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีขอให้แม่หายไวๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ถูกรางวัลใหญ่เด้อค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็จะได้ยินแล้วนะคะแนวทางของแม่สารคามเฮาก็มาพิจารณาซอยกันนะคะเพิ่น แตะกอนหน้านี้เพิ่นเป็นแม่บ้านอยู่ศูนย์ อีซูซุ สารคามนะคะ เดี๋ยวนี้ เพิ่นก็ถูกเลขหลายงวดต่อกันนะคะแล้วแม่เราก็ ประสบอุบัติเหตุนะคะรถชนกันนะคะรถเพิ่นกับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ชนกัน เพิ่นก็เจ็บหนักนะคะ เข้าโรงพยาบาล นอนห้อง ICU นานนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ยังหายยังบ่ทันเป็นปกติก็มีการจะไป เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่นะคะก็ขอภาวนาให้แม่เพิ่นหายไวๆขณะเพิ่นบ่สบายนะคะ ช่วงที่เพิ่นอยู่โรงพยาบาลเพิ่นก็ส่งข้อความเสียงมาให้นนทิยาเอาแนวทางมาแบ่งปัน FC นะคะ ก็บ่หวงเลขนะคะสำหรับช่วงเข้าพรรษาจำศีล3 เดือนเพิ่นก็หยุดให้นะคะ เพิ่นบ่ให้เลขพอออกพรรษาแล้วเพิ่นก็ให้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเลขงวดที่ผ่านมานี่บ่เข้านะคะ เลขคุณยายยายเฒ่ามาบอกให้ซื้ออายุยายเฒ่ายายทวดที่106นะคะ อายุเพิ่นบ่เข้าตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดสำหรับงวดนี้ คุณยายเฒ่ามาบอกเป็นผีนาเด้อค่ะผีนาตนนี้นนทิยาถ้าจำบ่ผิดเพิ่นเคยมาบอกหลายงวดแล้วก็แม่นนะคะ แต่ว่าเราต้องซื้อให้เป็น ถ้าเพิ่นบอก3ตัวนี้ต้องตัดคู่หน้าแต่ละสำหรับงวดนี้ เพิ่นบอกแค่2ตัวให้ซื้อบนล่างนนทิยาก็เลยเขียนไปกลับบนล่างนะคะ แนวทางของเพิ่นมาบอก2คู่นะคะ24กับ21ถ้าถูกแล้วนะคะเพิ่นอยากได้เสื้อกันหนาวนะคะเพิ่นบอกว่าคล้ายๆว่าเอาเลขมาแลกเสื้อนะคะ อยากได้เสื้อกันหนาวพ่อแม่พี่น้อง FC กับพิจารณานะคะนนทิยาก็เป็นสื่อกลางให้เป็นสะพานบุญให้ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะ พิจารณาดีๆนะคะ ชอบตรงใจก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะ ถ้าโชคดีก็ค่อยมารวมทำบุญซื้อเสื้อให้เพิ่นนำกันนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีโชคหมานกับแนวทางเลขผีนาของแม่สารคามนะคะ